แสนกีบสองแสนกีบคุณก็มีทองได้แล้วนะเขาบังคับให้เราอ่ะออมเงินเอาไว้ปีสองปีสามปีมูลค่าทองมันมากกว่าเงินในอนาคตคุณอาจจะรวยขึ้นมาเลยก็ได้นะ
ໂດຍ ແມ່ນລະ ໃນ ອະນາຄົດເຮົາອາດຈະເປັນເສດຖີກໍໄດ້
ใช่ไหม นั่นใช่เลย
ໂອ້ຍ ສາມາດຕິດຕາມໄດ້ຕາມ Facebook Page ໄດ້ເດີ້ ແອນນີ ລັດຕະນະກອນ
งามเนาะงามหลายเลย แล้วน้องคนนี้
ສະບາຍດີ
ตอนนี้ผมอยู่ที่พาร์คซันนะครับที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับแล้วตอนนี้วันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะครับของร้านคำภูวงครับร้านคำภูวงคือร้านทองนั่นเองแต่เขามีงาน Easy Go ครับ Easy Go ก็คือว่าให้ทุกคนนะมีความรู้ทางด้านการลงทุนครับการออมเงินนะฮะเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยมีอนาคตที่ดีนะครับแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเงินเพียงไม่เท่าไหร่นะคุณก็สามารถมีทองได้ครับสมัยก่อนนะครับเราอาจจะต้องเก็บเงินไว้หมื่นหนึ่งสองหมื่นถึงจะได้ทองนะแต่ตอนนี้คุณเชื่อไหมร้อยกว่าบาทคุณก็มีทองได้แล้วแล้วคุณอยากจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้คุณไปร้านคำภูวงที่คุณได้ประมาณสักออนหนึ่งนั่นแหละกลับบ้านได้เลยแต่ทั้งหมดนี้เขาอยากให้คุณออมและลงทุนครับลองเข้าไปดูนะว่ากิจกรรมพิเศษตรงนั้นนะเขามีอะไรบ้างโอ้งานใหญ่มากๆเลยคุณเข้ามาเต็มไปหมดเลยลองเข้าไปดูกันสบายดีสวัสดีครับสบายดีโอ้ลองเข้ามาดูนะนี่เราเข้ามาถึงในงานแล้วนะร้านร้านทองสบายดีคุณมิกสบายดีโอ้โหงานใหญ่มากๆนะเยอะมากๆเลยเนอะแล้วผมเข้ามาถึงในงานนี้แล้วนะครับนั่นคืองานคำดิจิตอลนะ Easy Go นะครับนั่นคือเป็นทางเลือกของการลงทุนครับเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ทุกคนนะมีการออมมีการลงทุนรู้วิธีการใช้เงินนะฮะนั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะมีทองเอาไว้ในตัวคุณเองได้นะนั่นคือเพียงแค่ประมาณสักแสนกีบสองแสนกีบคุณก็มีทองได้แล้วนะลองเข้าไปดูนะฮะว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างลองเข้าไปดูกันครับสบายดีสวัสดีครับคุณอเล็กซ์
ສະບາ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງ
เราเจอกันอีกแล้วโห
ໂດຍ
ผมไม่นึกเลยว่างานจะใหญ่ขนาดนี้
ເຈົ້າ
โหต้องแบบว่าปลื้มใจแทนร้านคำพวงจริงวันนี้ที่แบบมีกิจกรรมพิเศษพิเศษอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออยากจะให้ทุกคนได้รับทราบเรื่องอะไรเอ่ยคุณอเล็กซ์
ອໍເຈົ້າ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນ ເອີ ເຮົາໄດ້ຈັດງານພິເສດຂຶ້ນມາ ກໍເປັນການເປີດຕົວຟີເຈີໃໝ່ໃນ ຄອນເຊັບທີ່ຊື່ວ່າ ອ່າ ຄຳດິຈິຕອນ ທາງເລືອກຂອງການລົງທຶນ
หน่วย อ่า
ອັ ນພວກເຮົາໄດ້ຈັດງານກະຂຶ້ນມາເພື່ອວ່າເຮົາຈະຢາກໃຫ້ຄົນນະຮູ້ວ່າຕອນນີ້ປັດຈຸບັນນະ ອ່າ ທາງບ້ານເຮົາກໍມີເລື່ອງຂອງການ ອ່າ ເຄື່ອງມືເນາະ ເພີ່ມໃນເລື່ອງຂອງການລົງທຶນ ໂດຍສະເພາະ ເປັນເລື່ອງຂອງການລົງທຶນໃນຄຳ
หน่วย นั่น หน่วย
ນອກຈາກຈະເປັນການລົງທຶນໃນຄຳແລ້ວນະ ຍັງເປັນການລົງທຶນໃນ ອ່າ ຄຳຜ່ານ ອ່າ ແພລດຟອມ ເຊິ່ງເຮົາເລີຍ
อืม อืม
ຈັດຄອນເຊັບນີ້ຂຶ້ນມາ
อ่าที่เห็นเป็นแอปพลิเคชัน EasyGo เนี่ยแหละใช่ไหมเมื่อกี้ผมเดินไปแต่ละบูธนี่มันดีมากๆเลยนะทั้งการลงทุนทั้งการออม
ແມ່ນແລ້ວ ກໍ ເຈົ້າ
ใช่ไหมทั้งการสะสมในรายเดือนสบายดีสวัสดีครับโอ้นี่บูธอะไรเนี่ย ดี ซี เอ นี่คือถ้าให้เดาไม่ผิดนั่นคือการที่เราจะออมเงินทุก ๆ เดือนใช่ไหมถ้าเราลงทุนทุก ๆ เดือนเนี่ยสามารถที่จะออมเงินไปได้ในตัว แต่อันนี้นั่นคือการออมทอง
ອອມຕໍ່ເນື່ອງວ່າເຮົາສາມາດ ຕົວນີ້ເຮົາສາມາດແບບກຳນົດໄດ້ວ່າເດືອນໜຶ່ງເຮົາສາ ເຮົາຈະອອມເທົ່າໃດ
โดย
ແລ້ວເຮົາຈະມາຕັ້ງລາຄາໄວ້ເລີຍ ສົມມຸດເຮົາຢາກໄດ້ຄຳໜຶ່ງບາດຊີ້ນະ ເດືອນນີ້ເຮົາອອມໜຶ່ງລ້ານ ສົມມຸດວ່າວັນທີຊາວຫ້າເນາະ ເຮົາ ເຮົາ ເຮົາຕັ້ງໄວ້ວັນທີຊາວຫ້າ
อ่า
ເດືອນຕໍ່ໄປວັນທີຊາວຫ້າມັນຈະຕັດເງິນໃຫ້ແບບ auto ເລີຍ ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເຂົ້າໄປອອມ ສົມມຸດວ່າເດືອນນີ້ເຮົາລືມຊີ້ນະ ມັນຈະແອັບຕົວນີ້ມັນຈະຊ່ວຍແບບຕັດເງິນໃຫ້ເຮົາ auto ເລີຍ ໂດຍທີ່ເຮົາແບບບໍ່ຕ້ອງ อั่ນ ເຂົ້າໄປເຮັດທຸລະກຳເອງ
บางทีเดือนหนึ่งอาจจะแสนกีบสองแสนกีบ
ໂດຍ
ก็ได้เบิดเลย
ໂດຍ ແບບນັ້ນກໍໄດ້ ຈ້ະ ຕົວນີ້ເຮົາສາ ມາດເຂົ້າໄປເຮັດທຸລະກຳເອງໄດ້ເລີຍ
อ่า อ่า โดยถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอ้เราก็เก็บได้ทุกเดือนนะ การเก็บทองนะถือว่าดีนะครับ
ເຮົາຈະໄດ້ ມີທອງ
เพราะว่ายังไงรู้ไหมถ้าเกิดเราเก็บเงินเนี่ย
ໂດຍ
ถ้าเราอยากได้อะไรเราคงเอาเงินไปใช้นะ
ໂດຍ
แต่ถ้าเกิดเราเก็บทองน่ะทองมันมีมูลค่าอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว ถ้าเราจะใช้เงินเราอาจจะใช้ยากขึ้น นั่นหมายความว่าเขาบังคับให้เราอ่ะออมเงินเอาไว้ปีสองปีสามปีมูลค่าทองมันมากกว่าเงินในอนาคตคุณอาจจะรวยขึ้นมาเลยก็ได้นะ
ໂດຍ ແມ່ນລະ ໃນອະນາຄົດເຮົາອາດຈະເປັນເສດຖີກໍໄດ້
ใช่ไหม นั้นใช่เลย
ຮ້ານຄຳພູວົງເຮົານີ້ສ້າງຂຶ້ນມາປີນີ້ຄົບຮອບ ສີ່ສິບ ປີພໍດີ ພວກເຮົາປີປີນີ້ທັງປີພວກເຮົາເລີຍ ຈັດເອີກິດຈະກຳຕໍ່ເນື່ອງກັນ ເ ພື່ອເປັນການສະເຫຼີມສະຫຼອງຄົບຮອບ ສີ່ສິບ ປີຂອງຮ້ານຄຳພູວົງ
โดย อ๋อ อืม
ແລ້ວກໍເຮົາເອງກໍໄດ້ຮູ້ສຶກວ່າຄັນຄັນທຽບໃສ່ອາຍຸຂອງຄົນນີ້ ສີ່ສິບ ປີນີ້ຢາກມີອາຍຸແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍຄິດວ່າມາເບິ່ງວ່າປະເດັນບັນຫາອ່າຫຼືວ່າ pain point ຂອງໄວໜຸ່ມເຮົາແມ່ນຫຍັງ
โดย โดย
ໄວໜຸ່ມນີ້ຊື້ຄຳໄດ້ຍາກຂຶ້ນຍ້ອນວ່າຄຳນີ້ມີມູນຄ່າສູງຂຶ້ນສູງຂຶ້ນ ທຸກໆປີ
โดย จริง
ເຮົາກໍເລີຍ ຄິດວ່າຖ້າເຮັດແນວໃດເຮັດໃຫ້ໄວໜຸ່ມຊື້ຄຳໄດ້ ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ສຸດທ້າຍມາເຮົາຈຶ່ງໄດ້ທາງອອກວ່າເຮົາຕ້ອງພັດທະນາແອັບພລິເຄຊັນແລ້ວໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຊື້ຜ່ານລະບົບດິຈິຕອນແລ້ວເຂົາເຈົ້າສາມາດເລີ່ມຕົ້ນຊື້ຄຳແສນໜຶ່ງກໍສາມາດເລີ່ມຕົ້ນຊື້ຄຳໄດ້
จริง จริง ถ้าเกิดว่าเรามีเงินไม่พอจะซื้อสลึงหนึ่งห้าสิบตังค์ก็อายนะ
เนาะ
<laughs> แล้วก็เข้าไปถึงต้องสะสมให้ได้หนึ่งบาท
เจ้า
แต่พอถึงเอาจริง ๆ แล้วสะสมให้ได้เงินจะซื้อทำแล้วเนี่ย มันต้องมีเหตุบังเอิญให้ต้องใช้เงิน
ແມ່ນແລ້ວ
ใช่ไหมแต่อันนี้คือแสนกีบสองแสนกีบเท่าไหร่ก็ซื้อคำได้
ແມ່ນແລ້ວ
แล้วเก็บเอาไว้เลย
ແມ່ນແລ້ວ
อ่า
concept ຂອງເຮົາລະແມ່ນວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາອ່າເຮົາໃຫ້ລູກຄ້າທັງຊື້ເປັນການທ້ອນແລະສະສົມລົງທຶນໄປພ້ອມໆກັນເລີຍ ເພາະວ່າທຸກຄັ້ງທີ່ວ່າລູກຄ້າໂອນເງິນມາເນີ້ຍ ຖືວ່າລູກຄ້າໄດ້ທ້ອນເງິນແລ້ວເນາະ
อืม โดย อ่า
ແຕ່ວ່າເງິນຂອງລູກຄ້ານ່ະຈະປ່ຽນເປັນຄຳທັນທີ ສະນັ້ນລູກຄ້າ ກໍລົງທຶນ ຖ້າວ່າຕໍ່ຕໍ່ໄປຄຳເນີ້ຍຫ້າປີໜ້າຄຳຂຶ້ນ ລູກຄ້າກໍຈະ ເປັນການລົງທຶນແລ້ວເງິນຂອງລູກຄ້າທີ່ລົງທຶນມານີ້ກໍຈະຂຶ້ນໄປນຳ
อ่า อ่า ก็จริงเนาะเก็บเงินก็ประมาณหนึ่งเนาะแต่ถ้าคำคำมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะ
ແມ່ນແລ້ວ
แล้วเก็บทุกๆเดือนไปตลอดเนี่ยโอ้ยปีหนึ่งก็เศรษฐีแล้วนะ
ກໍ ອັນນີ້ກໍເປັນເຄື່ອງມືທີ່ວ່າພວກເຮົາ ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ ເຮົາຈະສ້າງເຄື່ອງມື
โดย
ອ່າ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ລູກຄ້າສະດວກສະບາຍ
ເພາະວ່າມັນມີຜູ້ສືບທອດ ແລະກໍມີການພັດທະນາໄປເລື້ອຍໆ
อืม
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດຢູ່ຢຸດຢູ່ບ່ອນເກົ່າໄດ້ ມັນຕ້ອງໃນໃນການທຸລະກິດນີ້ມັນຕ້ອງມີການພັດທະນາໄປເລື້ອຍໆ ແຕ່ພັດທະນາເລື້ອຍໆນີ້ມັນຕ້ອງເປັນໄວລຸ້ນ
อืมวัยรุ่น
ໄວລຸ້ນເຂົາຈະມີການແນວຄິດແນວໃໝ່ໆ ທີ່ເຮົາເມື່ອກ່ອນເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ແຕ່ວ່າໄວລຸ້ນນີ້ກໍໄດ້ໃຊ້
จริง
ສະນັ້ນເປັນການສືບທອດໃຫ້ມັนດີທີ່ສຸດ
นะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าการออมเงินไม่ได้เป็นขณะรุ่นพ่อรุ่นตารุ่นยายอีกแล้วออมเงินตั้งแต่รุ่นน้อยๆเนี่ยแหละคนปัจจุบันเนี่ยแหละวัยรุ่นเนี่ยแหละ
ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ
ต้องเริ่มที่จะออมเงิน
ເມື່ອກ່ອນວ່າ ໂອ້ ເຮົາຈະມີອາຍຸແລ້ວຈຶ່ງວ່າອອມເງິນ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ດຽວນີ້ເດັກໆເຂົາກໍນ້ອຍໆ ເຂົາກໍອອມເງິນໄດ້ແລ້ວເນາະ
โดยโดย
ເອີ ແຕ່ນ້ອຍໆຈະຫາໃຫຍ່ເລີຍ ແຕ່ວ່າ ເວລາເຮົາເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວ ເຮົາສາມາດ ຫຼືວ່າເປັນມີອາຍຸແລ້ວ ເຮົາສາມາດມີທຶນມີຮອນຫຼາຍແລ້ວເນາະ
อืม เนาะจริงฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยฮะที่ส่งต่อให้กับรุ่นต่อไปต่อไปขอบคุณมากแล้วก็จะขอชมกิจกรรมพิเศษพิเศษของร้านคำภูวง Easy Go นี้เรื่อยๆเลยนะครับท่าน
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຂອບ ໃຈຫຼາຍໆ ເດີ້
<laughs> โดยขอบใจหลายเด้อก็ตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับของเวทีนี้นะฮะนั่นคือท่านอาจารย์ปิยะนะครับท่านเป็นภาควิชาการทางด้านการเงินนะของทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับและเป็น
ຂອບໃຈ
section พิเศษนะผมว่ามีความรู้มากๆเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยมาให้ร้านคำภูวงเพื่อเผยแพร่ทางด้านการใช้เงินนะฮะการวางแผนการเงินซึ่งเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ถึงวิธีการใช้การเงินครับผมว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยนะกับอนาคตและกับคนวันนี้ครับ
ທຸກຄົນຢາກປະສົບຜົນສຳເລັດທາງດ້ານການເງິນ ສະນັ້ນ ການລົງທຶນ ການຖອນເງິນ ມັນຈຶ່ງ ເປັນປັດໄຈທີ່ ສຳຄັນ
อ่าโดย อืม เป็นปัจจัย
ເຮົາເອງເປັນເຄື່ອງມືທີ່ຈະຊ່ວຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າປະສົບຜົນສຳເລັດໄດ້ງ່າຍຂຶ້ນແລະໄວຂຶ້ນ
ง่ายขึ้นและไวขึ้นถามหน่อยเราก็เก็บเงินเอาไว้ในดิจิทัลเนี่ยแหละเสร็จเรียบร้อยอยากได้ทองออกมาได้เลยไหม
ສາມາດໄດ້ເລີຍ ອ່າ ລູກຄ້າສາມາດຊື້ຄຳ ອ່າ ຊື້ຄຳຜ່ານແອັບພລິເຄຊັນຂອງເຮົາ
โดย
ຂາຍຄຳຜ່ານແອັບພລິເຄຊັນຂອງເຮົາ ແລະກໍ ສາມາດກົດໄປຫັດຖອນຄຳຢູ່ຮ້ານຄຳພູວົງ ທຸກສາຂາໄດ້ເລີຍ ໄປ ແລກຄຳໜຶ່ງກຣຳກໍຖອນອອກໄດ້ລະ
อ่าฮะ อ๋อ กรัมหนึ่งก็ออกมาได้
ໜຶ່ງກຣຳກໍສາມາດ
โหงี้แสดงว่าทุกกรัมที่เราซื้อคำภูวงจะเก็บทองเอาไว้ให้
ເຈົ້າ
ลูกค้าเลย
ເຮົາກໍຈະ back ເຮົາທຸກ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 ກີບເລີຍ
อ่า
ທຸກໆກີບທີ່ລູກຄ້າຊື້ມາ ເຮົາຈະ back up ເປັນຄຳຕາມ ຈຳນວນທີ່ລູກຄ້າຊື້ມາໃຫ້ຄົບຖ້ວນ
อ่าฮะ อืมโอ้ดีเนาะ
ສະນັ້ນເຮົາ ຮັບປະກັນເລີຍວ່າລູກຄ້າໄປຖອນຍາມໃດຈະໄດ້ຄຳ ທັນທີ
อืม อืม
ອັນນີ້ກໍຝາກໄວ້ພີ່ນ້ອງ ກໍອັນນີ້ອາດຈະເປັນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນ ເຮົາເອງກໍເຫັນ ເຮົາກໍຍັງເຫັນຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ພວກເຮົາເຫັນວ່າຢູ່ລາວຍັງຂາດເຄື່ອງມືທາງດ້ານການເງິນ ເ ຄື່ອງມືທາງດ້ານການລົງທຶນ ເຮົາເອງກໍຢາກເປັນສ່ວນໜຶ່ງເພື່ອຢາກພັດທະນາລະບົບເສດຖະກິດ ເພື່ອພັດທະນາສັງຄົມ ຢາກເຮັດໃຫ້ອ່າໄວໜຸ່ມຂອງເຮົານະມີຊີວິດການເປັນຢູ່ທີ່ດີຂຶ້ນ ແລະເຮັດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ເຮົາກໍຄາດຫວັງວ່າເຮົາຢາກເປັນສ່ວນໜຶ່ງ
อืม
ທີ່ຈະຍົກລະດັບຂອງເຂົາເຈົ້າໃຫ້ດີຂຶ້ນ
อืม
ແນວນັ້ນເຮົາກໍ
โหนี่แหละครับ นี่คือคนรุ่นใหม่เลยจริง ๆ นะทำแอปพลิเคชันออกมาทำกิจกรรมดี ๆ นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อไม่ใช่เพียงแค่ขาย แต่เขากำลังทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้น ทุกคนใช้เงินอย่างถูกต้องมากขึ้น manage เงินได้ดีขึ้น อันนี้ไม่ได้มีการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยนะ แต่เขายกมาให้ให้พวกเราได้รู้จักการใช้เงินกันครับ อย่างคุ้มค่าด้วยครับ
งานเทื่อนี้ก็จะบ่เป็นงานเทื่อสุดท้ายพี่น้องก็ต้องเชิญพี่น้องมาอีก
โอ้
เทื่อครั้งต่อไปเราก็ต้องได้สร้างเราก็ต้องคิดว่าเราต้องได้สร้าง
โดย
wave ต่อไปสร้างคนรุ่นใหม่สร้างความที่เฮ็ดให้คนครับเป้าหมายของเราเพื่ออยากให้คนมาลงทุนอยากให้คนเก็บออมได้ มันก็บ่เป็นเทื่อทำอิฐแล้วก็บ่แม่นน่าจะบ่แม่นเทื่อสุดท้าย
อืมชอบคำนี้มากเลย สร้าง wave ต่อไป ชอบคำนี้มาก มันคือสร้างคนรุ่นใหม่ wave รุ่นใหม่ที่ขึ้นมา แล้วทำให้สังคมดีขึ้น
เจ้า
โอ้สุดยอด วันนี้นะ ผมมาเจอดาราเน็ตไอดอลนะ ที่สปปลาวนะ ของค่ายแบล็กนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรฮะเนี่ย
ໂດຍສະບາຍດີຊື່ແອນນີ້ເດີ້
เซียนี้มีผลงานอะไรอ่ะ
ໂດຍຕອນນີ້ກໍມີຜົນງານຖ່າຍແບບແລ້ວກໍຖ່າຍຣີວິວແລ້ວກໍສະແດງໜັງໂດຍສາມາດຕິດຕາມໄດ້ຕາມ Facebook Page ໄດ້ເດີ້ແອນນີ້ລັດຕະນະກອນ
งามเนาะงามหลายเลย แล้วน้องคนเนี้ย
ສະບາຍດີຊື່ລິນລີເດີ້ ຕອນນີ້ກໍຮັບງານຖ່າຍແບບ ແລ້ວກໍຮັບງານໂຄສະນາໃນວົງການ ແລ້ວກໍເຮັດທຸລະກິດສ່ວນຕົວ
โอ้
ໂດຍ
แล้วคนนี้แหละรูปหล่อมากเลย
ສະບາຍດີຊື່ບິກເດີເປັນນາຍແບບນັກສະແດງຈາກແບລັກໂມເດລິງໂດຍ
ສະບາຍດີໂມນິກເດີ້ນາຍແບບແລະນັກສະແດງຈາກແບລັກໂມເດລິງຄືກັນ
อ๋อ จริง ๆ แล้วเนี่ยแบ็คโมเดลโมเดลลิ่งเนี่ยอยู่ประมาณกี่คน
อยู่ประมาณ สิบ คนครับ
สิบคนเหรอ อ๋อ ตอนนี้มาส่วนหนึ่ง
ใช่
อ๋อ แต่ละคนหน้าตาดีๆ ทั้งนั้นเลยเด้อติดตามกันเด้อ
ที่ที่ที่เหลือไปไปอีกงานหนึ่ง
อ๋อ จะไปอีกงานหนึ่ง
ใช่ครับส่วนส่วนที่เหลือไปอีกงานหนึ่งครับ
งานหลายเลยเด้อ
ครับเรื่อยๆ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจหลายโอ้งามเด้องามๆหล่อๆเลยนะสปปลาวนะ
โทรแล้วพอบุยะดังๆฝืนใจเธอพออยู่บ่สำคัญจะแค่ This is your request. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ຂໍສຽງຄົນລາວດັງໆເດີ້
ชอบคำนี้มากเลย สร้าง wave ต่อไป ชอบคำนี้มาก มันคือสร้างคนรุ่นใหม่ wave รุ่นใหม่ที่ขึ้นมา แล้วทำให้สังคมดีขึ้น
ເຈົ້າ
โอ้สุดยอด ขอบใจนะ
ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆ ຂອບໃຈ.
ขอบใจหลาย